และดูแลมัน อยู่ที่ไหนมันก็เจริญเติบโตได้ทั้งนั้นแหละ
นั่นสิคะ
สวัสดีค่ะ ดวงกมลโพธพันธ์ทักทายวันสงกรานต์ค่ะ
ไม่ทอดทิ้ง
สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้ทุกมียอดวิวปังๆดังๆกันทุกคนค่ะ รักทุกคน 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 ทักทายค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ช่องยายหลาน ยายมนกับหลานปันปัน เหมือนเดิมค่ะ อยู่บ้านเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหน เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานอยู่บ้านค่ะ อยู่กับน้องปันปัน นี่ค่ะ อยู่กับน้องปันปัน น้องปันปัน ผู้กินเก่ง วันนี้ผมใส่เสื้อลายดอก ผมหล่อไหมครับ พี่ๆทักบอกผมหน่อยนะคะ ว่าผมหล่อไหม ปันปันหล่อหรือเปล่าครับ แต่เสื้อมันอยากตัวเล็กน้อย ไม่หน่อยหรอครับ เยอะเลย พุงปิดไม่ค่อยมิด เพราะพุงผมใหญ่ ผมไม่ทำอะไร งานการผมก็ไม่ได้ทำ ผมกินอย่างเดียว ใครเนาะจะรับผมไปเลี้ยงบ้างเนาะ ผมกินไม่เยอะหรอก แต่กินได้ทั้งวัน ผมกินได้ทั้งวัน ตี้ ผมหล่อไหมครับ
คุณรู้ตัวไหมคะ ว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมาก นิสัยดี
อ่ะ
เป็นคนดี
จะยกขึ้นมาทำไม
อยู่แถวนี้มีเพื่อนอ่ะ
ยกขึ้นมาทำไม ยกขึ้นมาทำไมครับ
เปลี่ยนเรียนนะครับผมยังมีเสน่ห์เลย
อร่อยไหมครับ น้องปันปันกินช็อกโกแลตแต่เช้าเลยวันนี้
จริงๆนะคะ คนดีมีน้ำใจ ถ้าโลกใบนี้มีแต่คนเหมือนคุณ
แต่ผมกินข้าวแล้ว
มีแต่สันติสุข
ผมกินข้าวแล้ว ผมกินนมเปรี้ยวแล้ว ผมก็เลยกินขนมตาม
ผมว่าคุณพูดพูดถึงในฝันมาเลยดีกว่าครับ
ผลไม้ยังไม่ได้กินครับรอช่วงบ่าย
มาเปลี่ยนฝัน ผมจัดการมันก็ไปหมดแล้ว
ตื่นมาค่อยกินผลไม้ครับ
คนเดียวเหรอคะ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ผลไม้ช่วงบ่ายๆครับ
เสียบรรยากาศเปล่าๆจริงครับแค่พูดนิดเดียวอ่ะ
วันนี้ผลไม้จะกินอะไรเอ่ย วันนี้ผลไม้จะกินอะไรเอ่ย กินอะไรเอ่ยวันนี้
ดอกทานตะวันนะครับ
จริงคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิ้ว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  ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ มีความสุขกับสงกรานต์นะคร
คนั
บ
คนในไร่ของคุณ
ขอให้ยอดดังยอดปังกันทุกคนครับ ทักทายกันครับ สวัสดีครับ
ยัง ยังยัง